ขอต้อนรับสู่เล่าโลกหลุด เรื่องเล่าที่พาคุณหลุดโลกทุกวัน
เธอเคยคิดเล่น ๆ ไหม ว่าวันหนึ่ง ผมจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครต้องการอีก ในโลกอนาคตที่ทุกอย่างถูกปรับให้มีแค่สิ่งจำเป็นน่ะ ผมเนี่ยแหละโดนลบออกก่อนเลย ไม่มีใครมีผมอีกต่อไป ทุกคนหัวโล้นมาตั้งแต่เกิด ไม่มีหวี ไม่ร้านตัดผม ไม่มีคำว่า ทรงไหนดีคะวันนี้ แล้ววันหนึ่ง ฉันเดินผ่านร้านเก่าๆ ร้านหนึ่งกลางเมืองไซเบอร์ หน้าร้านเขียนว่า Barber Barnabas และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องแปลกที่สุดที่ฉันเคยเจอ
บานาบัสเป็นชายชรา100กว่าปี ร้านของเขาเล็กๆ เก่าๆ มีเก้าอี้หมุนตัวเดียวกับกระจกเป็นรอยขีด ไม่มีลูกค้า ไม่มีป้ายไฟ ไม่มีจองคิวออนไลน์แน่นอน แต่ทุกวันเขายังเช็ดกรรไกรจัดเก้าอี้ แล้วเปิดประตูรอคนที่ไม่เคยมา เหมือนเขาไม่ได้ตัดผมอะแต่เขากำลังตัดสิ่งที่คนลืมไปแล้วอะไรสักอย่าง ฉันว่ามันโรแมนติกแบบเหงาๆดีแฮะ
วันหนึ่งมีเด็กผู้ชายหัวโล้นคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้าน เขาถามเบาๆว่า ที่นี่ยังตัดผมอยู่หรอครับ บานาบัสไม่พูดอะไรเลย แค่พยักหน้า แล้วหยิบกรรไกรขึ้นมาขยับเบาๆเหนือหัวของเด็กคนนั้น ทันใดนั้นเอง แสงโฮโลกราฟิกบางๆ ก็ลอยขึ้นจากอากาศ เป็นเส้นผมเสมือนจริง แบบโมฮอคบ้าง วินเทจบ้าง อนาคตก็มี เด็กคนนั้นหัวเราะออกมาทันที เหมือนได้เห็นตัวเองในแบบที่ไม่เคยเห็น เขาไม่ได้ตัดผมจริง ๆ หรอก แต่เขารู้สึกเหมือนได้เปลี่ยนตัวเองจริง ๆ
ไม่ถึงอาทิตย์ ร้านบานาบัสแน่นทุกวัน ผู้คนหัวโล้นทั้งเมืองมาเข้าคิวเพื่อตัดผมในจินตนาการ ไม่มีใครสนว่าผมจะมีจริงไหม ทุกคนแค่อยากรู้ว่าถ้าเลือกได้หน้าตาเราจะเป็นยังไง แต่เรื่องมันไม่จบง่ายๆ วันหนึ่งหุ่นยนต์เจ้าหน้าที่ของรัฐก็โผล่มา พร้อมป้ายเตือนว่า การแสดงตัวตนเกินจำเป็น ถือเป็นภัยต่อระบบ แต่บานาบัสไม่ถอย เขายืนตรงหน้าร้าน กรรไกรในมือเรืองแสง แล้วเขาพูดว่า ผมไม่ใช่สิ่งที่งอกจากหัว แต่คือสิ่งที่เราเลือกจะเป็น แค่นั้นแหละ เมืองทั้งเมืองมีผมอีกครั้ง
หลังจากวันนั้น พวกคนทั่วเมืองก็เริ่มมีธงผมของตัวเอง เป็นโฮโลแกรมที่ไม่มีใครจับต้องได้ แต่มันใช่สำหรับพวกเขา บางคนไว้ผมยาวยุค 80 บางคนมัดจุกแบบซามูไร แม้แต่หุ่นยนต์บางตัวยังมีหน้าม้าเลยอะส่วนร้านบานาบัสยังอยู่เหมือนเดิม เขายังกวาดพื้นที่ไม่มีเส้นผม เช็ดกระจกที่ไม่มีใครส่อง และยิ้มกับคนที่กลายเป็นตัวเอง ที่หน้าร้านมีป้ายหนึ่งขึ้นมาใหม่ เขียนว่า เราไม่ได้ตัดผม เราตัดสิ่งที่คุณไม่เห็น เพื่อให้คุณมองเห็นตัวเอง
จบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวหลุดไปไกลกว่านี้